สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนลนะคะ โอ้โห วันนี้มีเรื่องเล่ามากมายเลยนะคะอายะอายะเลย อะไรอายะ มาลัยยักษ์มาแล้วค่ะ โอ้โหคาถาก็มาแล้วค่ะ โอมเอี้ยง โอมเอี้ยง น้องอุ๋งอิง อุ๋งอิงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เอาทีละเรื่องแล้วกันนะคะ เมาส์มอย เมาส์มอย อะไรครูชุเริ่มเลย เริ่มเลยเอาเรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องแรก เอาเรื่องคาถาน้องอุ๋งอิงก่อนละกันนะคะคาถาน้องอุ๋งอิงมีอยู่ว่ามีชายท่านหนึ่งอยู่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ท่านได้ขายบ้านนะคะ ราคาหลายล้านเลยนะคะ ขายไม่ได้ จากนั้นท่านก็เลยลองพูดคาถาอุ๋งอิงอุ๋งอิงโอมเพียงโอมเพียงขอให้ขายที่ขอให้ขายบ้านได้นะคะ ขอให้ขายบ้านได้นะคะ อันนี้เป็นความเชื่อและวิจารณญาณในการรับชมของแต่ละบุคคลนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ผู้ชายท่านนี้ก็ได้ขายบ้านได้นะคะ โอ้โหขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคาถาน้องอุ๋งอิงก็ได้ผลอีกแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นก็ได้โอนมาลัยนะคะ ได้โอนเงินน้ำใจนะคะ มาให้อีหลาน้อยของเราเป็นจำนวนเงิน 50,000 บาทนะคะ 50,000 บาทนะคะ ให้กับน้องอุ๋งอิงของเรานะคะ เป็นรางวัลนะคะ เรียกว่ามาลัยน้ำใจ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งโคตรยักษ์อะไรโคตรยักษ์มาลัยยักษ์นะคะมาลัยยักษ์เมื่อคืนนี้น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงของเรานะคะ ได้มาลัยยักษ์นะคะจำนวนเงิน 300,000 กว่าบาท 300,000 กว่าบาท หลังจากนั้นก็มาลัยจากที่โอนมาขายบ้านได้อีก 50,000 นะคะ แล้วก็มาลัยจาก FC พลังเงียบ แล้วก็ FC หลายๆท่านได้มอบเงินให้เมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อคืนนี้มาลัยพวงโตมาลัยยักษ์เกือบครึ่งร้านคืนเดียวนะคะ โอ้โห ขอแสดงความยินดีและดีใจไปกับน้องด้วยนะคะ ที่ได้มาลัยเกือบครึ่งร้านเมื่อคืนนี้นะคะ โอ้ยนะคะ ใหญ่มากนะคะ <laughs> คนเดียวเอาไม่อยู่ค่ะ 3 คนโอบเลยนะคะ 3 คนนะคะ ช่วยกันพยุงมานะคะ มาคล้องมาลัยให้กับอีหลาของเรานะคะ หรืออีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้คืนเดียวเกือบครึ่งร้าน และคุณชูมีอะไรจะเมาส์มอยอีก โอ้โห คุณชูมีเรื่องเมาส์มอยมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็มาลัยพวงโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้อะไรอีกเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ คืออย่างนี้นะคะ เสี่ยบี้เนี่ยนะคะ เมื่อก่อนน่ะท่านก็เป็นผู้มีเงินนะคะ พูดง่ายๆนะคะ หลังจากนั้นชีวิตคนเรามันก็ไม่แน่นอนนะคะ ก็ได้มาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มาอยู่นะคะ โดยที่เสี่ยบี้เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์นะคะ เป็นยูทูบเบอร์ หลังจากนั้นนะคะ ที่ได้มาอยู่กับวงสาวน้อยแล้วก็ทำยูทูบเบอร์ไปนะคะ อีหลาของเราอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็เข้ามาอยู่ ทีนี้เขาเรียกว่านะคะ มันชะตาตรงกันนะคะชะตาต้องกันชะตาตรงกันนะคะ แล้วก็เสี่ยบี้เนี่ยคะก็เห็นน้องนะคะ เห็นน้องเข้ามาก็แบบเอ็นดูนะคะเอ็นดูเหมือนกับพ่อกับลูกเนี่ยค่ะเอ็นดูใช่ไหมคะ น้องมานะคะมาแรกๆเลยนะคะ น้องไม่มีชุดนะคะ น้องเนี่ยก็บอกแล้วว่าหอบฝันมาหลังฮ้านมาจากคอกงัวนะคะ นอนคอกงัวนะคะ อยู่กระต๊อบนะคะเขาเรียกว่าบ้านแบบว่า ก็คงจะรู้แล้วนะคะหอบฝันมาหลังฮ้านนั่นก็คือชีวิตของน้องใช่ไหมคะและจากนั้นก็หอบฝันเนี่ยนะคะมาอยู่กับบอสโจนะคะ ก็ขึ้นรถบัสขึ้นรถทัวร์เนี่ยแหละค่ะไปนะคะ แล้วว่าเวลาขึ้นเวที น้องไม่มีชุดจะใส่นะคะ เสี่ยบี้คนนี้ละค่ะ ได้นำชุดสีแดงมามอบให้กับน้องใส่นะคะ เพื่อที่ได้ขึ้นเวทีในการร้องเพลง น้องก็จำไว้นะคะ แล้วเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะคะ ที่บุรีรัมย์นะคะ ที่บุรีรัมย์ เมื่อคืนนี้นะคะ เป็นวันครบรอบทำ YouTube 100,000 นะคะ 100,000 subscribe นะคะ ทีนี้ก็เลยแบบจะเอาอะไรให้น้องดีนะ ก็เลยได้ตัดชุดสวยๆนะคะ ชุดสีแดงสวยมากเลยนะคะ มอบให้กับน้อง ก็ไปเซอร์ไพรส์กับน้องนะคะ ในชุดสีแดงเมื่อคืนนี้ครูชุก็ยังดูเลยค่ะ ยังอมยิ้มไปเลยนะคะ โอ้โหทำอย่างดีเลยค่ะ ติดลูกโป่งติดไฟนะคะ เซอร์ไพรส์ชุดสีแดง จากนั้น น้องอุ๋งอิงเซอร์ไพรส์กลับ <laughs> เซอร์ไพรส์กลับนะคะ เขาเรียกว่านะคะ เค้กค่ะนำเค้กมาเป่าให้กับพ่อบี้ พ่อบี้ก็ได้เป่าเค้ก แล้วน้องอิงก็พูดว่าให้ตัดเค้กให้หมด ให้ตัดเค้กให้หมด เสี่ยบี้ก็ตัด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 แจกพอในขณะที่กำลังจะตัดแจกจะหมดแล้วก็ไปเจอซองเงินนะคะ เจอซองเงินของอีหลาน้อยที่มอบให้กับเสี่ยบี้นะคะ นับถือเหมือนพ่อนะคะ ก็ใส่เงินไปในนั้น นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าไม่ลืมบุญคุณนะคะ ไม่ลืมบุญคุณ พอตัวเองได้ดิบได้ดีแล้วใช่ไหมคะ ก็ไม่ลืมก็ได้ใส่ซองเงินมาให้กับเสี่ยบี้ด้วย เสี่ยบี้ก็ประทับใจนะคะ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งก็น่าประทับใจนะคะ มาลัย 300,000 กว่าบาทนะคะ โดยที่นะคะยายไลของเราหรือการชัยพ่อการชัยนะคะ ได้ไลฟ์สดมาลัยนะคะ ได้ไลฟ์สดมาลัยได้มา 300,000 กว่าบาทก็มอบให้น้องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น้องก็ไม่ลืมบุญคุณอีกแล้วค่ะ น้องก็เซอร์ไพรส์กลับ ด้วยพวงมาลัยพวงโตนะคะ และแม่หน่อยนะคะ ก็ได้ร่วมทำบุญนะคะ ไปกับ พ่อการชัยด้วย เพราะว่าพ่อการชัยก็ กลับไปที่บ้านนะคะมีงานบุญรอรับอยู่นะคะ ก็ได้ฝากทำบุญกันด้วย แล้วก็ได้มอบมาลัยพวงโตนะคะ ให้กับพ่อการชัยด้วย โอ้โห เป็นที่ประทับอกประทับใจมากเลยนะคะ ครูชุก็มาเล่าให้ฟังนะคะ เมื่อคืนนี้ตอนที่พ่อกรรชัยได้มอบอะไรให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะครูชุยังซึ้งใจเลยค่ะครูชุยังน้ำตาคลอเลยนะคะ น้ำตาคลอและดีใจไปกับอีหล่าของเราด้วยนะคะ ตอนที่มอบอะไรพ่อกรรชัยนะคะ แล้วน้องก็ร้องไห้นะคะ น้องน้ำตาซึมออกมาเลยนะคะ ซึมซาบซึ้งถึงพ่อกรรชัยนะคะ อันนี้ก็น้องก็กราบขอบพระคุณมานะคะ โพสต์นะคะ โพสต์ของน้องบอกว่า ขอบพระคุณความฮักของพ่อกรรชัย และก็ความฮักแพงของพ่อพ่อแม่แม่ FC พลังเงียบ พ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักของอีหลาทุกหลัง ที่ฮักแพงความฮักของพ่อพ่อแม่แม่ที่ผ่านอุปสรรคมาหลาย ๆ อย่าง มานำราเบาะสิทุกข์หรือสุขทุกคนก็ยังสิสนับสนุนลาอยู่ตลอดขอบพระคุณเด้อจ้าที่เข้ามาเป็นสิ่งชีวิตของรา ขอบพระคุณพ่อกานต์ชัยที่ฮักแพงราเด้อจ้า พ่อคือหนึ่งชีวิตและก็หนึ่งกำลังใจหลาเด้อจ้าราฮักพ่อเด้อจ้าขอบพระคุณชุดจากพ่อบี้ ชุดสีสวยเด้อจ้า ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังทุกคน พ่อโจแม่นุชบ้านสาวน้อย อาจารย์นักดนตรีทุกคนเด้อจ้าที่ฮักแพงอีหลาฮักทุกๆ คนเด้อจ้า นี่นะคะเป็นคำพูดของอีหลาที่เขียนมาในเฟซนะคะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่รักแพงอีหลามาตลอดเด้อจ้าอีหลาขอให้พ่อพ่อแม่แม่สุขภาพแข็งแรงเด้อราฮักพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนี่นะคะ คือเด็กคนหนึ่งนะคะ เขียนออกมาจากใจนะคะ เขียนออกมาด้วยความรู้สึกนะคะ ถึงพ่อพ่อแม่แม่พลังเงียบทุกๆคนนะคะ ที่เอ็นดูและฮักแพง คิดดูนะคะ มีคนเดียวเลยค่ะก็บอกมีคนเดียวเลยค่ะ ในยุคนี้นะคะ คืนเดียวได้มาลัยเกือบครึ่งล้านนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องนะคะ คิดดีทำดีนะคะ กับน้องด้วยนะคะ เมื่อคืนนี้ครูชุก็น้ำตาคลอไปกับน้องด้วยนะคะ ที่ได้มาลัยแล้วก็ขอบคุณ พอร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านสะดุดเลยค่ะ สะดุดเพราะอะไรน้องสะอื้นอยู่นะคะกำลังสะอื้นอยู่นะคะ ดีใจแล้วก็พ่อกรรชัยก็น้ำตาซึมเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ภาพความประทับใจมาก โอ้ยโอ้ยหมดเวลาอีกแล้วครูชุจะไปไหนครูชุจะรีบไปที่จัตุรัสชัยภูมินะคะ ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะอ๋ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนลด้วย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย